เข้ากันนะเพื่อนเข้ากัน
เอ้ยมัน มันมีสถานที่ความทรงจำตรงไหนวะ
โอ้ยมันก็ต้องเป็นอู่ตรงนั้นปะไอ้ตรงเกาะอู่
ไม่ใช่ที่เรารวมกันบ่อยๆอ่ะที่เราแบบ
อ่าก็ต้องเป็น อู่ช่างเอ็ดฮาปะรีซอร์มิดไนท์
พูดทำเหี้ยอะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะกูหมายถึงแก๊งไอ้สัตว์
อ๋อ
เอาไอ้กูจำได้ตรงนั้นเราอยู่กันเยอะนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออตรงนั้นน่ะมาโยกมาโยกกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่มึงต้องไปตรงบ้านที่มันเป็นที่แรกอ่ะ
บ้านริมเลอะนะ
บ้านจุดกำเนิดดิเพื่อนริมเลอะไรอ่ะ
เอ้าบ้านบ้านไอ้ก็บ้านหลังแรกคือบ้านริมเลบ้านริมเลเสร็จก็ไปบ้านโลโก้เบี้ยวอ่ะ
ไม่บ้านที่เราคุยกันครั้งแรกอ่ะเพื่อนที่เรารวมตัว
อ๋อบ้านปูอะนะ
เออ
โอ้ยแย่มึงยังใส่ชุดเป็ดอยู่เลยตอนนั้นอ่ะ
ไอ้ที่เราก็คุยกันไงแบบเขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวช่วงนั้นอ่ะ
เอ้ยพูดแล้วพูดแล้วคิดถึงพี่กึ๋ยเลยว่ะ พี่หยิมกึ๋ยอ่ะ
วัยรุ่นสร้างตัวเลยตอนนั้นอ่ะ
มึงได้ได้
เดี๋ยวนี้พี่ตุ๋ยเขาไปเปิดไพ่แล้ว
ได้คุยได้เจอกับแกบ้างปะ
แกน่าจะไม่ได้เล่นแล้วมั้ง
ว่าว่าถ้ากูชวนชวนแกมาเล่นกันจะมาวะ <laughs> มาขำๆอะไรอย่างเงี้ย
ลองดูดิ
กูว่าแกมานะ
มามา แต่เดี๋ยวนี้เขาไปนี่แล้วนี่ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ในในต็อกตอกอ่ะ
ดูดวงอ่ะดูดวง
เออดูดวงดูดวง
เดี๋ยวว่างเดี๋ยวกูจะไปดูกับแกอยู่แต่กูไปไม่เคยทันเลย
กูดวงอะไรความรักเหรอ
ดูแกดูหมดอ่ะ
กูดูให้มึงได้นะความรักอะ เอาไหมลองปะ
ใช่เหรอ
ไหนเพื่อนลองดิลองดิ sample ดิ sample sample
มึงแม่นเหรอ
เออกูแม่นอยู่
เออเข้ามาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมา เออตรงนี้ไงกูจำได้เลย
เอ๊ะสถานที่ความทรงจำว่ะ
กูจำได้เลยตรงเนี้ย
วัยรุ่นสร้างตัวจับ
กี่ปีที่แล้ววะตรงเนี้ย มันมันจะมันมันจะมีมันจะมีภาพไหมที่แบบที่เรามาอยู่แบบครบอ่ะมีคุณเนเลอร์อะพี่กึ๋ยอ่ะ
สี่ปะเพื่อน
มันมีใครอยู่กูจำไม่ได้เยอะอ่ะ มีไอไอเดียอีกมีใครอีกวะ
ใครวะแป๊บนึงนะ
เยอะอะ
เอ้ยเอ้ยแต่ตอนนั้นมันไม่มีมอไซค์นี่หว่าไอ้วะเธอไอ้เหี้ย เพื่อน
ไม่มีเหรอแบบเนี้ยนะ
ไอ้กลัวมือลงยังไงวะเนี่ย ได้ละ เฮ้ยมันไม่มีมอไซค์เพื่อน
กูพัฒนาไง
ไหนไหนมึงมึงลองกันดิดิมึงลองดูดวงให้กูดิ
ดูดวงเหรอ
เออไหนกูกูขอดูหน่อยมึงดูแม่นจริงป่ะ
กูเอาแบบไม่มีสคริปต์เลยนะ
เออ
แบบแบบ แบบความจริงเลยอ่ะ
เออ
ไม่มีเปิดไพ่เหรอเพื่อน
มึงมึงเกิดวันที่เท่าไหร่เพื่อนมึงเกิดวันที่เท่าไหร่
อะไรนะ
มึงเกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่สิบเอ็ดพฤษภา
พฤษภา
เออ
คือคนที่เกิดวันที่สิบเอ็ดอ่ะ มันจะแบบ มี มีโชคที่แบบมีโชควาสนาในด้านความรัก
อ่า
คือแบบ มีพบก็ต้องมีจาก
อ่า ไม่อันอันอันนี้มึงดูดวงอันนี้คือมึงไม่ไม่มีสคริปต์หรือมึงมั่วครับเนี่ยอันนี้น้อง
แต่ว่า กูกูไม่มีสคริปต์อยู่แล้วกูไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์หรือมั่ว
ไม่มั่วไม่มั่ว
อ่าโอเคโอเค
เออกูไม่มั่วอยู่แล้ว คือมึงก็มีเรื่องราวอ่ะเข้ามาเจอกันถูกปะ
อ่า มันก็ต้องมีเรื่องราวก่อนที่จะมาเจอกันอยู่แล้วเปล่าวะ
ไม่กูยังพูดไม่จบไงเพื่อนกูแบบเว้นจังหวะให้มึง
อ่าโอเค อ่า
มึงก็ กูรู้เลยว่ามึงอ่ะ เป็นคนที่เริ่มเข้าหา เข้าหาก่อน
ฮะ
ไม่ไม่ฮะอันนี้คือกูดูออก
อ่าอ่า
ใช่ แล้วก็แบบเกิดความสัมพันธ์มาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้
เอ้ยอันนี้มันดูดวงหรือหรือมันหรือหรือมันพูดเรื่องราวหรือมันเชี่ยอะไรวะมึงเล่า
แมนปะแมนปะ เดี๋ยวมันเล่า story ไว้เนี่ย
story เหรอ มึงดูดวงหรืออะไรเนี่ยเขาให้ดูอนาคตไอ้สัตว์ไม่ไม่ใช่มาทำนายแบบไม่ใช่มาทำนายอดีต
ไม่กูเกริ่นให้มึงฟังก่อนเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้ของจริงอันนี้หลังจากนี้ของจริง
อันนี้ดูดวงหรือดูคลิปเนี่ย
เออ ไม่มันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าเวลามึงจะดูหนังอ่ะมึงก็ต้องดูจากตัวอย่างก่อน
อ๋อ เออ
คือในอนาคตเนี้ย มึงไปไปแบบได้ดีเลยไปด้วยกันได้ดีเลย
เออเอาดี
แบบมีทะเลาะบ้าง แต่ว่าแบบ
ทะเลาะกันบ่อยปะ
คืนดีคืนดีกันทุกครั้งทะเลาะไม่บ่อย
อ่า
แบบมันคุยเข้าใจกันเนี่ย กูรู้มึงคุยเข้าใจกันใช่ป่ะเพื่อน
พูดพูดจาดีกันด้วยใช่ไหมคู่นี้
พูดจาพูดจาอาจจะแบบมีดีบ้างไม่ดีบ้างอันนี้เกิดเดือนพฤษภาคม
ผมไม่ดีบ่อยเลยแหละ
ไม่มันก็แบบมันก็มีดีใช่ป่ะล่ะมีดี
โอ้ถ้ามึงจะดูอย่างนี้กูก็ดูได้เอามาของมึงมึงเกิดวันไหน
กูไม่เกิดวันไหนทั้งนั้นนะ
เอามึงเกิดวันไหนเดี๋ยวกูดูให้
กูกูเกิดวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดือนอะไร
พฤษภา
เอาดีๆเอาดีๆกูดูกูดูให้จริงๆเกิดเกิดเดือนไหนเกิดวันไหน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเดือน
กันยา
ดูจากทรงแล้วเนี่ยคนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยราหูดูจากราศีเนี่ยกรกฎาด้วยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความรักเนี่ยน่าจะต้องมี story เรื่องราวที่แบบก่อนจะมาเจอกันเนี่ยเออแล้วก็น่าจะต้องรักรักกันอะรักกันแล้วก็คุยกันแล้วก็มีทะเลาะกันบ้างเนี่ยเออที่ผ่านมาก็ก็เหมือนมึงจะเป็นคนเข้าหาก่อนใช่เนี่ยกูก็เล่าได้ไอ้สัตว์
นี่มึงมึงเล่าไม่เหมือนกูอ่ะกูแบบดูจริง
อะไรใครจะไปเล่าเหมือนมึง มึงดูดูหรือมึงดูเรื่องมึงดูดวงหรือมึงเล่านิทานเนี่ย
ๆมันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆไงแล้วก็เล่า
อ๋อแม่แม่เดี๋ยวกูไปดูกับพี่กึ๋ยเอาก็ได้ของจริงนู่นน่ะ
แล้วกูของปลอมก็ได้งั้นอ่ะ กูหาท่านั่งก่อนดิ
เดี๋ยว ไงว่ามีทรงมีสาวมาว่าวะเธอ
หาไม่มีเลยว่ะ
โอ้โหหนุ่มมหาลัยไม่มีสาวได้ไงวะ
กูก็ตั้งใจเรียนไง
แบดบอยจัดอ่ะ
เหี้ยนานจัดเลยเราไม่ได้แบบพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้ นี่ถ้าจะให้ดีนะเฮ้ยคุณเนเลอร์เขาไม่เล่นแล้วดิ คิดถึง
เออแต่
เออ
จัดเลย
เขาเขาพักแล้วเห็นเห็นตอนนั้นบอกอยู่
หน่วยข่าวกองระดับหน่วยข่าวกองไปแล้ว
อืม
ใช่เป็นปีแล้วอ่ะที่แกพักไปอ่ะ
แล้วมึง
แต่แกออก ออกออกดีทุกประเทศเลยนะน่าน่าจะแบบเลิกเล่นเลยอะแบบเลิกเล่นจริงจังเลย
ออกออกออกเลยออกดิสเลยเหรอ
คุณนิวเลอร์ ใช่เห็นเห็นไม่มีดิสประเทศไหนเลย
เชี่ย โหแสดงว่าน่าจะลาวงการจริงว่ะนี้
จริงจริง
เป็นไม่ได้ไหมที่จะลากแกกลับมา
นิวเลอร์ XD หน่วยข่าวกอง
ล่างโอซี
เฮ้ย นี่มึงหรือเปล่าเพื่อนล่าสุดอะไรนะที่ไหนนะ
อะไรนะ เพื่อนมึงก็แบบไม่มีเรื่องราวเหรอ่ะวันเนี้ยไอ้สอง
<laughs> ไม่มีเรื่องราวคือ
แบบไม่มีเรื่องกับคนอื่นเหรอ
story นะ
เออ
ผมใช้คำว่าไม่ไม่ไม่มีเรื่องราว ไม่มีไม่มีวันนี้วันนี้ชิล
คือมึงมึงแบบเป็นใหญ่แล้วว่างั้น
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ได้ใหญ่หรอกมันก็ไม่ได้ลำบากอ่ะก็ไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ มีมึงสองตัวแล้วมันลำบากไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อ๋อคือพอเราไม่อยู่ที่เจริญเลยแก๊ง
กูแบบ ช่วงนั้นนี่กูแบบดันดันตูดอ่ะ กูแบบเข็นอ่ะ
เราเราไปหานี่ไหมทำ XD ลงสักที่หนึ่งอ่ะแล้วแบบเอาเป็น XD แบบ gen เก่าเท่านั้นอ่ะ
เอาเอาแบบ
เอาไปไอไอละอย่างเงี้ยเอาไปเอาไอละมาไอ
ไอ้ละไอ้ละกูเจออยู่นะ
เออที่ร้านอ่ะไอซีโร่อ่ะไอซีโร่ก็จะอยู่
เออ เจอมัน
ที่โลกยังอยู่เหรอ
เออพี่กระหล่ำอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ละเสียงแตกหนุ่มแล้ว
เออโตหมดแล้วไอมอนอีก เด็กมึงอะไอมอนอ่ะ
ไอ้ไอ้มอนเพิ่งทักเพิ่งทักกูมาเป็นไงมั่งพี่ชาย
เจ้าแมวอีกอ่ะเจ้าแมวอ่ะแต่ไม่รู้จะมาเปล่า
มันทักเหมือนกันไอ้มอนอ่ะ เจ้าแมวตอนนี้
ฟีฟี่ไปไหนได้พวกฟีฟี่อะไรเงี้ย
อยู่เนี่ยอยู่รัฐ
พี่โหอ๋อพี่พี่น่าอยู่เลย แต่แบบเอาแบบ gen แรกเลยไง gen แรกอ่ะ คุณมิวอ่ะคุณมิวก็อยู่คุณมิวก็อยู่ที่นี่
เล่นแก๊งเหรอ
ใช่เขามาอยู่กับอ่าแฟนกู ทำ XD Lady
เป็นไงบ้างวะ X X D Lady
ยังไม่ได้ทำเลยจะเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ยังไม่ได้เริ่มเลย
คือคือวอเทอร์มันจะอาสาเป็นหน่วยข่าวกรองให้นะแบบคัดกรองคนอะไรแบบ
ใช่เหรอโอ้แต่กูเห็น
อืม
กูกูคัดกรองให้ได้อยู่
ไอ้ กูเห็นแฟนกูเอามาให้ดูอ่ะโหมีแต่งานดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ดี
เออ
แบบแบบนี้วอเทอร์มันมันบอกมันมันต้องมาคัดกรองละ
ชื่ออะไรครับ มาจากไหนครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ
อืมสัมภาษณ์เหรอ
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
มึงถามยันบ้านเลยเหรอ <laughs> มึงถามไปทำไมอันนี้ได้อะไรเนี่ย
เราก็ต้อง ไม่ก็เผื่อแบบกูดูแบบ
คือเกิดเหตุอุบิเหตุ
พยากรณ์อากาศอะ ฝนมันตกอะไรเงี้ยกูจะได้รู้ไง
แต่ไอไอฟี่ไอฟี่อะไรอย่างเงี้ยมันไอฟี่ไอฟิกอะไรอย่างเงี้ยน่ามันน่ามาเล่นได้อยู่นะถ้าสมมติถ้าไปแบบชวนมาจริงๆอ่ะ
รู้ล่วงหน้า
คิดว่า เอาไหมสนใจเปล่า แต่พวกมึงมันพวกมึงมันจะไม่มีเวลาดิต้องหาแบบว่าประเทศที่แบบ
เส้นไหน
ไม่ได้จริงจังอ่ะชิวๆอ่ะ
ชิว
ใช่เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
ประเทศอะไรบิดบิดนั่นชิวปะ
<laughs> บิดชิวเลยดิเฮีย
<laughs> บิดชิวเหรอ
ยังคิดถึงจริงคิดถึงจริง
พี่เกยมานี่สุดเลยอะ
โอ้โหดีไม่ดีกูไปชวนแกอาจจะมาเซอร์ไพรส์นา
เออ ตัวตึงตัวตึงคุณเเลอร์หน่วยข่าวกอง
แต่คุณนิลเลอร์นี่น่าจะยาก
น่าน่าจะพักยาว แบบเหมือนแกแบบหายหายไปเลยแบบแบบในโลกออนไลน์อ่ะ
เออ แต่มีคุยกันบ้างแต่นานละ ถามแกเป็นไงบ้างอะไรยังไงบ้างชวนเคยชวนมามาเล่นอยู่นะ ตอนแรกตอนแรกเหมือนแกจะสนใจด้วย
เขาบอกว่า
อืมแต่แกบอกเออขอดูก่อนขอแบบอะไรลงล็อกลงรอยอะไรก่อน
อ่า เหมือนวอเทอร์เลยไม่ลงสักที
เนี่ยว่าช่วงนี้ว่าเธอเพื่อน
หา มันหาที่ลงยาก
<laughs> มาถึงอะไร
หมายถึงแบบประเทศอะไรอย่างงี้ไง หาเล่นยากอะไรเงี้ยไม่รู้จะเล่นไหนดี หมายถึงอะไรอะมึงคิดว่าอะไร
ได้ไงช่วงนี้หนักปะเรียนหนักปะ
ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่
โอ้โหชิลดิ
อีกเดือนอ่ะ
โอ้ยต้องเป็นเดือนหาอะไรเล่นดีกว่างั้นน่ะ
จริงจริง
ช่วงนี้ไปเล่นอะไรช่วงนี้ไปเล่นเดดบายนี่ได้ข่าว
เออช่วงนี้เล่นไปเล่นคนเดียวดิไม่มีเพื่อนเล่น
เออเฮียมันเล่นได้ไงวะคนเดียว
สนุกนะเดดบายอ่ะดบดนอ่ะ
ชวนเคยชวนแฟนมาเล่นแฟนบอกกูอะ
มึงกลัวเด็กมึงกลัวเดดบายเหรอ
เออกลัวผี กูกรี๊ดไง
<laughs> กระจอกจัด
เอาจริงกูไม่กลัวหรอกเอาจริงกูแค่แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างห้องเขาเคาะเอาไงก็เลยแบบเว้นไว้ก่อน
อ๋อไม่อยากเสียงดัง
เออไม่อยากเสียงดังเกรงใจไงเกรงใจ แต่ตอนเล่น story นี่คือเล่นแบบโฟคิงนี่ก็คือบัฟไม่สนอะไรเลยนะ
เออแล้วเป็นไงวะต้องเปิดเลยว่าไอ้โดดีดงเวิร์อะไรของมึงอะ
เปิดเปิดเปิด
ดีดงเวิลด์
ใช่เหรอ เป็นออนเยอะวะ
เออเปิดอยู่เปิดอยู่ร้อยสองร้อยประมาณนี้
อุ้ย เยอะเยอะอยู่นะ เป็นเป็นประเทศแนวอะไรวะเหมือนเดิมเหรอ
เออมีมี เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
เลื้อนเลยขับรถอะไรอย่างเงี้ย
เออชนหมด
เออดีวะเดี๋ยวว่างแวะไปเดิน
ได้เพื่อน ตัดมา
ไอ้ยกูอยากเปิดบ้างว่ะ
เปิดอะไรวะ
เป็นอะไรวะ
เปิดหน้ามึงอะ
ปากแม่งส้นตีนเหมือนเดิมเลยนี่หว่า เอ้ยยี่เดี๋ยวอดอปซีซีแล้วไปดิไปดิไปดิเดี๋ยวพาไปดู
เอ้ยกูกูขอเล่นด้วยดิ
<laughs> เล่นไม่ได้มันต้องเป็นแก๊งมึงขึ้นแก๊งมาดิ
เออไปกูขึ้นดิ
มันมันมันมีแต่นี่ XD XD New Gen ใช่ไหมมึง XD Old Gen อะ
เออเอาดิเพื่อนไปตีกับนิวเจนหมัดเปล่าแค่นั้นแหละ
เออไป เอ้ยตีตีตี ตีปากหลามให้หน่อยตีปากหลามให้หน่อย
เอ็กซ์ ดี XD Legendary Gen อะ
คนอื่นมีมีดเรามีหมัดแค่นั้นแหละมา
เพื่อนไปเรเบลตีปากหลามให้หน่อยดิ
ตีปากมึงก่อนเลยได้ปะ
มึงเอาเลยเหรอ
เดี๋ยวไปเซ็ตของกัน
ตอนนี้ถ้ามึงตีกูรันร้อยนะตอนเนี้ยถ้าตีแบบตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
สนใจแบบว่ามาเล่นมาเล่นสักรีไหมล่ะ
เอ้ากูได้หมดนะ
ไม่มันมันมีไอ้นี่อยู่มันมีเซเลบริตี้หรือว่ามันมี
มันขึ้นของยากปะวะ
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าแต่ว่ามันมีไอ้นี่แบบเซเลบริตี้แบบเอ่อแบบเชิญแบบว่าพวกเซเลบหรือว่าเป็นเชิญคนในประเทศมาเล่นได้เขาจะมีไม้มีดลดให้ครบหมดเลยเป็นมันจะจำกัดเวลาสี่สิบแปดชั่วโมงเหลือจะจบ
อ่า
story หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบแบบนั้นก็น่าสนนะ
เศษเล็บได้นะเศษเล็บ
เออไอ้วอเทอร์มันก็เป็นเศษเล็บอยู่นะ
อืม โอ้แต่ FiveM ทุกวันนี้กับเมื่อก่อนต่างกันเยอะ
เออ แต่มันเพิ่งกลับมาแบบเริ่มเริ่มกลับมาตูมหน่อยๆเนาะตอนแรกเหมือนกระแสเริ่มหายไป
มันก็เป็นอย่างมันเป็นอย่างนี้แหละ
ตอนช่วงนั้นที่พักมัน
FiveM
เออ มีขึ้นมีลง
ซาซาเดี๋ยวมาเดี๋ยวซาซาเดี๋ยวมาเดี๋ยวตู้มแบบก็คือตู้มคือตู้มเลยอะ แต่ถ้าช่วงแบบ
มึงอะ
peak ๆหน่อยก็ช่วงที่เราเล่นอะช่วงโควิดช่วงอะไรอะ
อืมช่วงช่วงนั้นนะพีคจริงคนเล่นอย่างเยอะ
เฮ้ยมึงมาตีให้กูจริงเหรอ
ไม่กูมาเอาของ
อ๋อกูตกใจ
อย่าสำคัญตัวเองดิ
มึงเข้าใจผิดหรือเปล่าเพื่อน
เหรอ
ใช
ไอ้ดับไปดับไป่ดับไปดับไปดับ
ผมผมตีทีละห้าเม็ดอะ
พี่เด้อ พี่เด้อจำไอ้วอเตอร์ไม่ได้เหรอพี่
วอเตอร์เหรอ
ห้าเม็ดสิบเม็ด
โอ้ยผมตีละห้าเมตรผมไม่
จำได้ทำไม
เห็นมันบอกว่าพี่จำมันไม่ได้เนี่ยไอ้แฟมอะพี่
นี่เสี่ยง
ไอ้สัตว์
พี่ทันว่าไอ้แฟม
นี่ครับผมชื่อวอเทอร์ครับ
ใครใครจะไปคุ้นไม่เคยเห็นในประเทศไงไม่รู้จัก
แต่ว่าไอเนี่ยผมตี
อ๋อใช่เหรอ
เออไหน
เทเลเดอร์
ไม่มีบาเรลขายไหม
วอเตอร์กับไอ้แฟมอ่ะ เนี่ยเหรอวอเตอร์อะ
เนี่ยไอ้แฟม
ไม่มีเลยแต่ผมตีติดนะไอเทเลเดอร์
ผมชื่อวอเทอร์ครับ
ขายปะ
ผมตีไปสองทีไม่ผมตีปืนแล้ว
ไหนไอ้ตัวเมาคอพับอยู่ไหนวะ
อ๋อเหรอ
ตีปืน
นั่นน่ะนั่นน่ะขอพับอะนั่นน่ะ
เอ๊ะโหลหนุ่ม
ครับพี่
วันนั้นเมาไม่เอาทรงเลยนี่
เอาเอามาเดี๋ยวพี่เด้อไปวะ
วันไหนครับพี่เอาพี่
วันวันที่ไป
พี่ผมโดน
ครับครับครับ
วันนั้นอะ
กันเลยวันแรกเลย
มีมีมีบาเรียวขายบ้างไหมครับ
ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่มีเลยครับ
นั่งนั่งกินเบียร์อยู่ดีปุ๊บลงกูงงเลย
โอเคครับ
จริง
ไอ้ที่มึงเป็นภาระคนอื่นว่าแต่ว่าแต่นะไอ้วอเตอร์
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมันแข็งขึ้นเยอะเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออตอนนี้ก็นิดนึง
เขาก็บอกให้กินผสมไปดีก็ยังจะกินเพียวเนาะ
เข้าวงการใหม่ก็งี้แหละ
โอ้โหรสชาติมันไม่ค่อย
เข้าวงการใหม่ก็งี้แหละมึงถามกูดิไม่ไม่เข้าใจอะไรโทรถามกู
ไม่ค่อยแบบ
ซอยังกินนมอยู่เลย
นี่
โทรถามกูเพื่อน
ใครนะใครหากินนมนะ
ไอซออะยังกินนมอยู่เลยซออะ
เออ ไปไปกินนมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาหากูนะ
หนุ่มผสมโซจูครับ
ไป
ไอ้วอเตอร์แต่วันนั้นมึงไม่ได้นำตัวหน้าแหลมแล้วกูก็ไม่รู้ว่าเป็นไข่เฮียบอก หัวแก๊งอยู่ไหมครับกูไข่วะเอาเบอร์ให้ไปแล้วกัน
ไม่ก็ตอนแรกว่าจะไปตีกับแก๊งนี้ไงก็เลยแบบยังไม่ได้บอก
อ๋อ
ไงเพื่อนโลโก้โลโก้โลโก้พอโลโลโก้เรามาอยู่บนสีดำสวยปะ
นะวะ เช
มันไม่เหลี่ยมมาดิ
เออ
กางเกงเท่จัดอ่ะ
แล้วยังเหลี่ยมอยู่ปะเนี่ย
มาถึงโลโก้เหรอ
ไม่นิสัยมึงอะ
<laughs> ยังไม่หายหรอกเพื่อนอันนี้มันหายไม่ได้หรอก
มันดูแบบดูดันอยู่อะ
อันนี้อันนี้เข้ามานี่คือจะมารันปะ หรือแวะเข้ามาเล่น
เอามาลันร้อยมาลันร้อยนะ
นี่ไงจะจะมาจะมาตีปากหลามเนี่ย
เฮ้ยไอซอ
ไม่พี่
มันมีเหลือตู้สี่สิบสองเมตรตีได้ประมาณยี่สิบกว่าทีนะ
ไอ้ดับไปดับไปดับไปดับ
เฮ้ย
โอ้ยตีเลยเปลืองพวกเนี้ย
โอเคโอเค
อ่ะ
จะมาตีปากหลามอยู่อ่ะ
มึงมีตู้ยังเพื่อนตู้อะตู้เซฟอะ
ปากหลามไม่ต้องมีปากดีไว้ก่อนเพื่อน
เป็นป่าไง skill
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันเราที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบดบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.